ครับวันนี้พาท่านมาดูชมนะครับ มะเขือ นะสวยมากเลย นะครับวันนี้เดินทางมาที่บ้านหนองเหล็กตำบลช่างปีอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ มาพบกับนะฮะเกษตรกรผู้ที่ ปลูกนะครับมะเขือ ไม่ได้ปลูกเยอะนะครับแต่ก็ พอได้ขาย นะให้กับเพื่อนบ้านที่เขาไม่ได้ปลูกนะครับผม อ่ะแนะนำตัวหน่อยครับผม
อ่าครับผมสมคิดมากพันทีนะครับ
สมคิดมาก
อยู่บ้านน้องเหล็ก อ่าตำบลช่างปีครับหมู่สิบเอ็ดตำบลช่างปีครับ
ครับผม อำเภอ
อำเภอศรีขอรภูมิครับ
จังหวัด
จังหวัดสุรินทร์ครับ
สุรินทร์ได้นำยาฟูคู่กับเทพดินมาใช้กับมะเขือ
จังหวัดสุรินทร์ ครับ
นะครับนี่คือตัวจริงเสียงจริงสวยงาม
สวยงามมากครับ ครับสวยงามจริงๆเลยครับ
นะ สวยงามจริงๆยกยก
ยก ครับถ้าใครอยากใช้ก็ก็สั่งซื้อได้ตามเอ่อตามเอ่อที่ อ่าก็ไม่รู้จัก
อ่ะไม่เป็นไรครับผมถ้าสั่งซื้ออยากจะใช้นะครับอ่าก็ สั่งซื้อได้เลยนะครับผมกับศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ เก้า สอง เจ็ดนะฮะเบอร์ของผมเองนะครับผม อ่ายืนยันตัวจริงตัวตนจริงว่าใช้เทอร่ายาฟูเทอร่าเทพดินจริงนะครับผมครับขอบคุณครับผม นี่นะครับผมจะให้ดูนะครับสวยงามมากเลยนะครับผมสำหรับมะเขือนะฮะ
ได้ ได้
สวยงามมากเลยนะครับผม นี่นะครับที่ใช้เทอร่ายาฟูเทอร่าเทพดินนะครับแล้วก็ยังมีนะถั่วฝักยาวนะครับ ถั่วฝักยาว กำลังนะครับเริ่มที่จะ ออกดอกออกผลให้กับเจ้าของได้ชื่นใจนะครับ สวยงามมากเลยนะครับมะเขือ ฉีดไป ฉีดไปกี่รอบแล้ว
เอ่อประมาณสองรอบเอง
ประมาณสองรอบนะครับผมนะดูนะครับ สวยงามมากเลยนะครับผมแมลงไม่มีเลย ไม่มีแมลงรบกวนนะครับผม ไม่มีแมลงรบกวนจริงๆนะครับผมนี่คือมะเขือนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยกันแล้วกันนะฮะสำหรับพี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูชมนะครับผมขอบคุณครับผม